เปิดบ้านเคนพระเอกคนดัง เรียกได้ว่าเป็นพระเอกหนุ่มที่มักจะมีผลงานออกมาให้แฟนๆได้ติดตามชมอยู่เสมอค่ะสำหรับหนุ่มเคนภูมิภูมิ ที่เจ้าตัวได้เข้าสู่วงการบันเทิงจากการเป็นพระเอกช่อง สาม ในโครงการ โฟร์ พลัส วัน Channel T Superstar ได้มีผลงานละครเรื่อง สามหนุ่มเนื้อทอง จนกระทั่งหนุ่มเคนได้มาแสดงภาพยนตร์เรื่อง สามสิบ ยังแจ๋ว ประกบคู่กับซุปตาสาว อั้มพัชราภาชัยเชื้อ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ยังทำให้หนุ่มเคนได้รับรางวัลนักแสดงดาวรุ่งชาย จากงานสยามดาราสตาร์อวอร์ด สองพันสิบสอง และหนุ่มเคนยังได้เป็นพระเอกเต็มตัวจากเรื่องแรงเงาตามมาด้วย นาคี กามเทศออนไลน์และมายาเสน่หา ปัจจุบันหนุ่มเคนยังคงมีผลงานละครอย่างต่อเนื่อง แต่ด้วยผลกระทบจากการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ผ่านมา ทำให้หนุ่มเคนยังต้องพักงานในวงการ จนเจ้าตัวเริ่มที่จะมองหาธุรกิจอย่างอื่นทำ จนกระทั่งเจ้าตัวได้มาทำธุรกิจต้นไม้สวยงาม ที่กำลังเป็นที่นิยมอยู่ในตอนนี้ โดยหนุ่มเคนยังได้เผยว่าตนได้เข้าวงการต้นไม้มาหนึ่งปี โดยเริ่มจากการหาซื้อต้นพันธุ์ที่ชื่นชอบมาเลี้ยงสะสมไปเรื่อยๆ จนล้นเต็มบ้าน จึงได้เริ่มทำธุรกิจซื้อขายจากนั้นก็สะสมมาเรื่อยๆ ได้หาความรู้ไปถามคนที่เขาเชี่ยวชาญ ไปเอามาจากแหล่งที่มันเกิดจริงๆ ปลูกได้ประมาณหนึ่งปี ก็ไม่ได้ตัดทิ้งอะไรเลย ซื้อเข้ามาเพิ่มอย่างเดียวจนรู้สึกว่ามันเต็มแล้ว ไม่มีที่ปลูกเพิ่มก็เลยเอาออกมาขายบ้าง ซึ่งบริเวณรอบๆบ้านของหนุ่มเคนก็ยังเต็มไปด้วยต้นไม้ในโรงเรือน รวมถึงบริเวณรอบบ้านยังเต็มไปด้วยพื้นที่สีเขียวให้ให้ความสดชื่นสบายตา พร้อมทั้งก่อนหน้านี้หนุ่มเคนยังได้ออกมาไลฟ์สดขายต้นไม้หาเงินบริจาคให้กับโรงพยาบาล จนได้ยอด แปดแสนหนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาท ก่อนที่เจ้าตัวจะสมทบทุนจนครบหนึ่งล้าน ต้องบอกเลยว่าธุรกิจต้นไม้ของหนุ่มเคนนั้นเป็นสิ่งที่เจ้าตัวรักและชื่นชอบมากๆเลยล่ะค่ะ แถมยังเป็นธุรกิจที่ทำให้เจ้าตัวมีรายได้เพิ่มขึ้นอีกด้วย